สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะได้มาพบกับดิฉันนางสาวนภสร จันทร์คำครูอังค่ะครูศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดแม่ฮ่องสอน หน่วยบริการแม่ลาน้อยค่ะ วันนี้ดิฉันจะได้มาสาธิตทักษะการเตรียมความพร้อมทางด้านวิชาการค่ะ โดยการสาธิตในเรื่องของการจับกลุ่มสีนะคะ โดยครูอังจะมีสื่อให้นักเรียนค่ะ ผู้ปกครองที่อยู่ทางบ้านสามารถฝึกนักเรียนได้เลยนะคะ สื่อที่เตรียมมาก็จะเป็นสื่อสีต่างๆ ที่เราเลือกมาเลยนะคะ เรามาเรียนรู้กันเลยค่ะ เราก็จะมี สีต่างๆมาเรียงกันเลยค่ะ จากนั้นผู้ปกครองหรือนักเรียนสามารถเลือกสีที่ชอบหรือสีใดสีหนึ่งขึ้นมาได้เลยนะคะ ส่วนครูอังก็จะเลือกสีแดงค่ะ เพื่อจะจับกลุ่มสีเลยนะคะ สีแดงค่ะ จับกลุ่มสีสีแดงเข้าหากลุ่มเลยค่ะ สีส้มค่ะ สีเขียวค่ะ สีม่วงค่ะ สีเหลืองค่ะ สำหรับกิจกรรมที่ครูอัง นำมาสอนนี้ ผู้ปกครองสามารถ ฝึกให้นักเรียนเรียนรู้เรื่องการเรียนรู้รูปทรงของเรขาคณิตได้เลยนะคะ โดยให้ผู้ปกครองบอกรูปวงกลมค่ะ รูปสามเหลี่ยมค่ะ รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ รูปวงรีค่ะ รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสค่ะ และกิจกรรมนี้สามารถ นำไปบูรณาการในทักษะกล้ามเนื้อมัดเล็ก โดยการหยิบจับได้ค่ะ ส่วนกิจกรรมที่เรานำมาจัดกิจกรรมการเรียนการสอนวันนี้ ผู้ปกครองที่อยู่ทางบ้านสามารถฝึกนักเรียน หรือสอนนักเรียนที่อยู่บ้านในช่วงนี้ได้ค่ะครูอังก็ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ